cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมัคร Binance TH ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับโปรอ๋องเช่นเคยนะครับ วันนี้โปรอ๋องก็มีโอกาสพิเศษมาแนะนำให้เพื่อนที่อยากเริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ยังลังเลหรือกังวลว่ามันจะยุ่งยากเกินไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยเทรดมาก่อน หรือกำลังมองหาโอกาสดีๆเนี่ย ตอนนี้ Binance TH เขาจัดแคมเปญที่ชื่อว่าเทรดครั้งแรก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปบน Binance TH รับอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเทรดต่อ วิธีการก็คือสำหรับผู้ใช้ที่ไม่เคยลงทะเบียนบน Binance TH by Binance นะครับ ให้ลงทะเบียนและยืนยันตน เค วาย ซี ให้เรียบร้อยครับ แต่สำหรับผู้ใช้ที่เคยลงทะเบียน Binance TH by Binance ไว้แล้ว แต่ยังไม่ทำการยืนยัน เค วาย ซี เนี่ยก็ให้ทำให้สำเร็จสมบูรณ์ครับ เมื่อดำเนินการ เค วาย ซี เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผู้ใช้จะต้องทำการซื้อขายครั้งแรกด้วยคู่เหรียญคู่ใดก็ได้ ยอดสะสมขั้นต่ำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่านการเทรดแบบ spot หรือฟีเจอร์ Easy Buy Sell อย่างใดอย่างหนึ่งภายในระยะเวลากิจกรรม ซึ่งฟังก์ชัน Easy Buy Sell เนี้ยเหมาะมากสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะใช้งานง่ายสุดๆนั่นเอง หลังจากทำการเทรดเสร็จเรียบร้อยครับ ผู้ใช้ใหม่ที่ทำการเทรดก็จะได้รับรางวัลคือเหรียญ บี เอ็น บี มูลค่าเทียบเท่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำกัดสำหรับผู้ใช้ ห้าพัน ท่านแรกที่ทำตามวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม และข้อกำหนดและเงื่อนไขของกิจกรรมภายในระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นครับ รางวัลจะถูกส่งผ่านระบบ Voucher บน Binance TH by Binance ครับ ของผู้ร่วมกิจกรรมที่มีสิทธิ์ได้รับเหรียญ บี เอ็น บี ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาครับ และเราสามารถเคลม Voucher ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที โดยหากไม่ดำเนินการตามเวลาข้างต้นจะถือว่าสละสิทธิ์ไม่รับรางวัลดังกล่าวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบรางวัลได้ที่ Binance TH Application เมนู Voucher ครับ แต่มีข้อแม้สำคัญที่ต้องจำให้ดีนะครับ อย่าลืมกดเข้าร่วมแคมเปญก่อนทำการเทรดด้วย ไม่งั้นคุณก็จะพลาดสิทธิ์นี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็รีบกดเข้าร่วมแคมเปญได้เลยครับที่ลิงก์นี้นะครับ หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชันก่อนสมัครให้เรียบร้อยแล้วกดเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงนี้บอกขอย้ำว่าโอกาสพิเศษนี้มีถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้เท่านั้นครับ เสริมนิดนึงครับ ทำไมต้องเป็น Binance TH ก็เพราะว่าที่นี่สามารถเทรดได้อย่างปลอดภัยครับ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.และก็ยังมีแชท support ภาษาไทยพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ไม่ว่าจะมีคำถามหรือปัญหาอะไรนะครับ ก็จะมีทีมงานคอยพร้อมช่วยเสมอครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนระวังเรื่องของแพลตฟอร์มปลอมด้วย ดังนั้นเนี่ยให้เช็คให้ดีนะครับว่าใช้งานผ่านเว็บไซต์ที่ ยู อาร์ แอล นี้หรือไม่ หรือท่านใดที่โหลดแอปพลิเคชัน Binance TH ก็ต้องดูให้ดีครับว่ามาจาก Gov Binance หรือไม่ครับ หากเจอช่องทางอื่นที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ หรือมีคนชักชวนลงทุนผ่านแหล่งข้อมูลแปลกๆเนี่ยให้สงสัยไปก่อนเลยว่าโดนหลอกลงทุนครับ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ถ้าอยากเริ่มต้นการลงทุนด้วยความคุ้มค่าและปลอดภัยเนี่ยก็คลิกลิงก์นี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ปออ๋องก็อยากจะฝากไว้ว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับ ท่านอาจเสียเงินทุนได้ทั้งจำนวน ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีและสนุกกับการเทรดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ